สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Level ไฟว์ Channel กับเกม Umamusume Pretty Derby กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้หลักๆนะครับเราจะมาแนะนำในตัวของระบบสืบทอดความสามารถนะครับหรือว่าสืบทอดเจตนารมณ์ให้กับตัวละครที่เราเนี่ยจะปั้นเป็นหลักนะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยจะช่วยส่งผลให้กับตัวละครเก่งมากขึ้นแค่ไหนนะครับแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับระบบนี้บ้างนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Umamusume Pretty Derby กันด้วยนะครับผม ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level ไฟว์ Channel กันด้วยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจกับตัวของระบบสืบทอดตัวละครก่อนละกันนะครับว่าระบบตัวนี้เนี่ยจะช่วยส่งผลอะไรให้กับเราบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมถ้าหากว่าเราเลือกตัวละครสักตัวหนึ่งที่เราเนี่ยต้องการจะปั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่าอย่างตัวของ g a s w o n d e r ละกันนะครับสักหนึ่งตัวเขาเนี่ยก็จะมีตัวของตาราง Legacy หนึ่ง แล้วก็ Legacy สอง เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเลือกตัวละครเพิ่มเติมอีกด้วยซึ่งตรงนี้แหละนะครับผมมันจะเป็นตัวของระบบเพื่อนที่จะมาช่วยกันฝึกกับเรานะครับเราก็จะช่วยสืบทอดความสามารถต่างๆจากการที่ฝึกด้วยกันให้กับเราได้นะครับโดยถ้าหากว่าเราเลือก Legacy หนึ่ง มาสักตัวหนึ่งนะครับผมแล้วเราเนี่ยหาความสามารถที่ต้องการนะครับหรือตัวละครที่ต้องการใส่เข้ามา ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะใส่เป็นตัวของวอดก้าละกันหนึ่งตัวนะครับพอผมทำการเลือกแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าถ้าผมเลือกตัวของวอดก้าเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรให้กับเราบ้างนะครับหนึ่งเลยเพิ่ม status พื้นฐานให้กับเราอย่างเช่นตัวของค่า speed ค่า stamina แล้วก็ค่า VIT นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ กับส่วนที่สองนะครับ ในบางครั้งเองเนี่ยก็จะมีการปรับความสามารถตัวของความถนัดต่างๆ ให้กับตัวละครเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสการปรับตัวของระยะการวิ่งสนาม medium จาก A เนี่ยให้กลายเป็น S นะครับ หรือการปรับสนามการวิ่งตัวของ Front Runner นะครับผม อ่ะ ปกติมันอะไร ปกติมันไม่น่าจะจาก A เป็น S เนาะ ปกติมันจะเป็น B นะครับผม ถ้าหากว่าเลือกวอดก้าเนี่ย ก็จะมีการปรับ medium เนี่ยเป็น A นะครับ แล้วก็ตัวของสไตล์การวิ่งนะครับผม ถ้าหากว่าเราเนี่ยตรงกับตำแหน่งในการวิ่งที่เราเล่นอยู่เนี่ย ก็จะมีการปรับที่เพิ่มขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สอง กับส่วนที่สามเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการสืบทอดความสามารถ skill ต่างๆ ให้กับเราด้วยนะครับผม ซึ่งจะอยู่ด้านขวาเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวของ skill จะมีทั้งหมดเนี่ยสี่สีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวละครสามดาวเอาไว้สักตัวหนึ่งละกันนะครับ ยกตัวอย่างประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ ทั้งสองตัวให้เราเข้าใจว่าถ้าหากว่าเป็นตัวเลขสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นตัวของความสามารถของตัวละครด้านซ้าย แต่ถ้าหากว่าเป็นสีชมพูเนี่ยจะเป็นความสามารถของตัวละครที่อยู่ตรงด้านขวานะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจกับตัวของการสืบทอดความสามารถในแต่ละสีกันนะครับ แต่ละสีเนี่ยนะครับผมจะมีความแตกต่างอย่างไรนะครับผมแล้วเราเนี่ยจะทำอย่างไรถึงจะได้มาบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นตัวที่สืบทอดความสามารถที่เป็นค่า status พื้นฐานให้กับเรานะครับผม อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวของด้านขวาเนาะ อ่ะ ด้านขวาก็จะเป็นสีชมพู โอคูริแคปนะครับ จะมีการเพิ่ม VIT หนึ่งดาวนะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม VIT เห็นไหมสิบเจ็ด หน่วย แต่ด้วยความที่ว่าตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เพิ่ม VIT เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า VIT ก็จะลงตรงนี้ทั้งสองอันนะครับผมก็จะกลายเป็น สิบเจ็ด เนาะ แล้วก็จะมีการเพิ่ม speed อีก สอง ดาวนะครับผม ตรงนี้สีชมพูเนี่ยก็จะเป็นในการเพิ่มที่ช่องของ speed นะครับ ยิ่งมีดาวสูงมากเท่าไหร่นะครับผมในตัวของ status พื้นฐานเนี่ยก็จะได้รับค่า status ที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น อย่างเช่นด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็น stat สองดาวทั้งหมดเลย stamina นะครับผมสองดาวเนี่ยจะเพิ่มมาทั้งหมด สิบสอง แต้มนะครับ speed สองดาวจะเพิ่มมา สิบสอง แต้ม ตรงนี้สีฟ้านะครับเริ่มด้านบนละ ตรงนี้ค่า VIT นะครับผมสีฟ้า สอง ดาวก็จะเพิ่ม สิบสอง แต้มเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็น หนึ่ง ดาวเนี่ยก็จะเพิ่มเพียงแค่ ห้า แต้มเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น สาม ดาวเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเพิ่มเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังไม่เคยมีนะครับผม ถ้าหากใครรู้ว่า สาม ดาวเพิ่ม status ให้กับตัวละครเท่าไหร่เนี่ยฝากคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับ ต่อมาส่วนที่สองนะครับผม ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูกันบ้างนะครับ สีชมพูนะครับผมมันจะเพิ่มในส่วนของค่าความถนัดต่างๆ ซึ่งค่าความถนัดต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่ประเภทของสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าหรือว่าสนามดินนะครับ ประเภทที่สองนะครับผมก็คือระยะการวิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งระยะ sprint หรือว่าการวิ่งสนามสั้นนะครับ สนามไม้ก็จะเป็นสนามใกล้นะครับ สนาม medium ก็จะเป็นสนามกลาง แล้วก็สนามรองเนี่ยก็จะเป็นสนามที่ไกลมากๆนะครับผม หรือประเภทที่ สาม ก็จะเป็นสไตล์การวิ่งนะครับ วิ่ง front runner วิ่ง pace chaser วิ่ง last circle หรือว่าวิ่ง encloser นะครับ ก็จะมีสไตล์ตรงนี้แหละ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยก็จะสืบทอดความสามารถมาไม่เหมือนกัน อย่างสีชมพูของวัดก้าเนี่ยก็จะเป็นความสามารถของ front runner นะครับ ตัวของ Glass Wonder นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะสืบทอดสนาม medium นะครับ แล้วก็ตัวของไดวาสกาเลตเนี่ยก็จะสืบทอดในเรื่องของ front runner เหมือนกันใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าพอมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีการสืบทอดตัวของสนามไม้ สืบทอดตัวของ front runner นะครับผม แล้วก็สืบทอดตัวของสนาม medium ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยมีดาวที่สูงขึ้นนะครับ โอกาสที่มันจะสืบทอดแล้วก็มีการปรับตัวของค่าความถนัดเหล่านี้เนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากขึ้นนะครับผมในตัวของสีชมพูเนาะ ต่อมานะตัวที่สามนะครับ ตัวของการสืบทอดสีเขียวนะครับ การสืบทอดสีเขียวเนี่ยจะเป็นคุณลักษณะของ skill เฉพาะตัวของตัวละครนั้นๆนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าตัวละครที่จะทำการสืบทอด skill ให้กับตัวละครตัวถัดไปได้เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่เป็น สาม ดาวขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ซึ่งอย่างตัวของ โอคุริแคป เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เป็น สาม ดาว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถสืบทอดตัวของ skill เฉพาะตัวของเขาเนี่ยให้กับตัวละครที่เราต้องการได้นะครับ เวลาที่ติด Inspiration แล้วก็ได้ skill นี้มาเนี่ยเราก็สามารถทำให้ตัวของ Glass Wonder เนี่ยเรียน skill ของ โอคุริแคป ได้นั่นเองนะครับ แต่พอเป็นตัวละคร สอง ดาวเนี่ยจะเห็นได้ว่าก็คือมันจะไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครมีตัวละครตัวไหนที่อยากจะสืบทอด skill เหล่านี้เนี่ยให้กับตัวละครที่เราต้องการเนี่ยก็ควรจะทำตัวละครเหล่านั้นเนี่ยให้ขึ้นเป็น สาม ดาวกันก่อนนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวของ skill สีขาวนะครับ โดย skill สีขาวส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็น skill ที่ skill ทั่วไปนั่นแหละนะครับผมที่เราเนี่ยสามารถได้รับมาจากเป็น skill เฉพาะตัวของตัวละครนั้นๆ หรือว่าจะเป็น skill ที่ได้รับจากการ์ดนะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการเรียน skill เหล่านี้ก่อน เพื่อที่จะมีโอกาสทำการส่งต่อนะครับผมมาให้ตัวละครที่เราต้องการ รวมถึงฉายาต่างๆนะครับที่เราเนี่ยจะได้มาระหว่างการเล่น อย่างเช่นฉายาโอกาโชนะครับผมเวลาที่เราเล่นชนะโอกาโชเนี่ยแล้วเราได้รับสืบทอดความสามารถนี้มา เวลาติดการสืบทอดสถานะนี้นะครับ ตัวละครตัวนั้นเนี่ยก็จะได้รับ skill นั้นๆเพิ่มเติมด้วย หรือความสามารถบางอันเนี่ยก็จะเป็น skill ที่เวลาที่สืบทอดติดนะครับ ก็จะช่วย boost ในเรื่องของค่า status ต่างๆที่เพิ่มขึ้นด้วยอย่าง เอ็น เอช เค m y C นะครับ ถ้าหากว่า spark ติดในเรื่องของ speed แล้วก็ power ให้อีกด้วยนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะ โดยวิธีการได้รับมานะครับในแต่ละสีนะครับ จะมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างเนาะ อันดับแรกนะครับ การ spark สีฟ้าก็คือในส่วนของค่า status ในส่วนของค่า status เนี่ยนะครับผมจะมีเงื่อนไขอยู่นิดหน่อยนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเป็นการสุ่มนะครับผมสุ่มว่าจะได้ค่าสถานะอะไร อย่างเช่น Speed Stamina Power Gust แล้วก็ Wit นะครับ ตอนที่เราเนี่ยทำการฝึกจบแล้วเนาะ ก็จะเป็นการสุ่มหนึ่งในห้าอันนี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพอสุ่มหนึ่งในห้าอันนี้แล้วเนี่ยก็จะมาสุ่มดาวอีกทีนึงว่าเราจะได้หนึ่งดาวสองดาวแล้วก็สามดาวนะครับ โดยการที่เราเนี่ยจะทำตัวละครให้มันได้สามดาวเนี่ยจะมีโอกาสยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็คือปั้นค่าสถานะใดสถานะหนึ่งที่เราต้องการนะครับให้เกินหกร้อยขึ้นไปนะครับผมเวลาที่ค่าสถานะใดสถานะหนึ่งเนี่ยมันเกินหกร้อยขึ้นไปแล้วปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้รับสามดาวขึ้นมาด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าต่ำกว่าหกร้อยเนี่ยจะไม่มีทางออกสามดาวนะครับแต่ถ้าหากว่าอ่ะเราทำจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยโอกาสที่จะออกสามดาวเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ถึงแม้ว่าสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวละครของวัตก้าที่ผมกดให้ดูตะกี้ใช่ไหม อัพค่า speed มา เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าตอนจบเกมแล้วเนี่ยมัน random มานะครับผมกลายเป็นค่า speed มันก็ไม่ได้ว่าจะมีโอกาสออกสามดาวนะครับมันก็จะมีโอกาสออกหนึ่งดาวแล้วก็สองดาวด้วยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ในเรื่องของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่จะออกที่จะมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีฟ้านะครับถัดมาตัวของส่วนสีชมพูเนี่ยก็เหมือนกันนะครับสีชมพูเนี่ยสุ่มล้วนๆเลยนะครับสุ่มว่าจะมีความถนัดเนี่ยประเภทไหนนะครับผมซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดวงนะจะถนัดสนามหรือว่าถนัดระยะนะครับหรือว่าถนัดตำแหน่งในการวิ่งนะครับผมแล้วก็ตัวของ skill เนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับผมแต่ในเรื่องของจำนวนดาวเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มเหมือนกันนะครับเพราะตัวสามดาวเนี่ยผมก็ไม่เคยสังเกตเลยแต่ว่าตัวละครสามดาวส่วนใหญ่เนี่ยก็คืออ่าเท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือเหมือนมันจะติดมาทั้งหมดนะอย่างตัวของนี่ไลโชเวอร์ก็ติดนะครับผมไลโชเวอร์ทุกตัวติดปะ อ่ะตัวนี้ก็ติดนะครับผม ตัวนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับแปลว่าตัวละครสามดาวเนี่ยก็คือน่าจะติดทั้งหมดเลยนะครับผมในเรื่องของการสืบทอดความสามารถ skill นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงสีเขียวเนี่ยขอแค่ตัวละครตัวนั้นเนี่ยสามดาวขึ้นไปนะครับผมก็จะมีการสืบทอด skill เฉพาะตัวมาให้แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครนั้นเนี่ยจะได้หนึ่งดาวสองดาวหรือสามดาวนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะส่วนอันที่สี่นะครับสีขาวอย่างที่บอกเลยว่าสีขาวเนี่ยจะเป็นตัวของความสามารถที่เราเนี่ยจะทำการอัพมานะครับอย่างเช่นตัวของ Right Shower มี skill ต่างๆตามนี้ Corner Recovery Straight Away Recovery นะครับแล้วก็ตัวของ Focus ซึ่ง skill เหล่านี้เนี่ยจะเป็น skill ที่เราเนี่ยทำการเรียนมานะครับอย่างเช่น skill Focus ใช่ไหมอันนี้นะครับผมตัวของ skill อ่ะ skill อันนี้นะครับผมที่มีการเรียนมานะครับผมอ่ะตรงนี้เลยเนาะก็จะเป็นการสืบทอดมาที่ตรงนี้เพิ่มเติมด้วยแต่ว่า skill ที่มันจะมีโอกาสที่จะสุ่มมาให้เราได้เนี่ยจะเป็นเฉพาะ skill สีขาวเท่านั้นนะฮะถ้าเป็น skill สีทองเนี่ยจะไม่สามารถสืบทอดมาได้เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มเหมือนกันว่าอ่ะเราสุ่มมาเนี่ยจะได้กี่ skill และ skill เหล่านั้นเนี่ยจะมีโอกาสได้กี่ดาวนะครับซึ่งถ้าหากว่าดาวเยอะโอกาสสืบทอด skill นี้เนี่ยให้กับตัวละครที่เรากำลังจะเล่นเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นนะครับแต่ในบางครั้งเองเนี่ยก็จะได้เป็นฉายามาเพิ่มเติมนะครับซึ่งฉายาเหล่านี้เนี่ยก็จะได้จากการชนะสนามต่างๆโดยแต่ละสนามเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยนะครับผมอย่างเช่นอ่ะสมมุติว่าเป็นตัวละครตัวนี้ละกันนะครับ อ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับผมความสามารถของ เอ็น เอช เค Mile นะครับ เอ็น เอช เค Mile เนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นในสนาม เอ็น เอช เค นะครับผมก็จะมีโอกาสได้ฉายานี้มานะครับที่จะสืบทอดแล้วเนี่ยเวลา spark ติดก็จะได้เพิ่มค่า stat speed แล้วก็ power บางครั้งก็ ยู อาร์ เอ นะครับผมหรือว่า ยู อาร์ นั่นแหละนะครับก็จะเป็นความสามารถเดียวกันที่เป็นความสามารถของฉายาสนามนะครับจากการที่เราเนี่ยแข่งชนะเนาะอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการได้รับมาทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีกหัวข้อหนึ่งละกันนะครับหัวข้อของ Affinity นะครับหรือว่าความเข้ากันของตัวละครนะครับว่าตัวของค่า Affinity เนี่ยมันส่งผลอะไรยังไงให้กับเราบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับค่า Affinity เนี่ยมันจะช่วยส่งผลให้กับตัวละครของเรานะครับว่าคือมันเป็นเหมือนตัวบ่งบอกว่าตัวละครตัวนี้ที่เราเลือกมาเนี่ยมันมีความเข้ากันกับความสามารถต่างๆที่เราเนี่ยทำมาหรือเปล่านะครับอย่างเช่นตัวของ Light Shower เนี่ยปกติมันเป็นตัววิ่งสนาม medium แล้วก็สนาม long นะครับแล้วก็มีตำแหน่งที่การวิ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Front Runner ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับตัวของ Glass Wonder สักเท่าไหร่เพราะ Glass Wonder เนี่ยจะเหมาะกับการวิ่งสนามไมล์แล้วก็สนาม medium มากกว่านะครับผมแล้วก็วิ่งในตำแหน่ง Pace Chaser หรือว่า Race Searcher นะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้เวลาที่เราทำการสืบทอด skill มาเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับผมกับอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราทำตัวของวงกลมเพิ่มเยอะๆหน่อยนะครับอย่างเช่นจากสามเหลี่ยมไปวงกลมนะครับผมระดับการสืบทอดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันดับแรกก็คือเป็นตัวบ่งบอกว่าถ้าหากว่าเป็นวงกลมหนึ่งวงหรือว่าสองวงเนี่ยถ้าหากเป็นสองวงก็คือจะดีมากนะครับถ้าเป็นวงกลมปกติเนี่ยก็คือจะดีปกติแต่ถ้าหากว่าเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือแย่นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของความเข้ากันของตัวละครนะครับว่าถ้าเราเนี่ยสืบทอดความสามารถมาแล้วนะครับจะทำให้ตัวละครของ Glass Wonder เนี่ยเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมกับปัจจัยที่สองนะครับก็คือโอกาสที่เราเนี่ยทำการสืบทอดค่าสถานะต่างๆเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างเช่นค่าสถานะที่ได้มาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นหรือโอกาสที่จะสืบทอดพวก skill เหล่านี้เนี่ยก็จะติดมากขึ้นนะครับผมจากปกติเนี่ยสนามไม้สืบทอดสองดาวก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับถ้าหากว่าทำเป็นสองวงกลมแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการสืบทอดความสามารถเหล่านี้เนี่ยมาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมโดยเราจะรู้ได้ไงบ้างนะครับว่าตัวละครตัวไหนนะครับเวลาที่จะสืบทอดอะไรมาแล้วเนี่ยจะต้องใช้ตัวละครตัวไหนกันบ้างนะครับโดยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ละกันนะครับผมจะเป็นตัวของระบบการคำนวณ Affinity นะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปตรงนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับผมพอเราเข้าเว็บไซต์ตรงนี้มาแล้วเนี่ยเราจะเห็นผังตารางตามนี้เลยใช่ไหมซึ่งตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวละครของ Main Character นะครับหรือว่าตัวละครหลักที่เราเนี่ยต้องการจะปั้นนะครับผมอย่างเช่นตะกี้เนี่ยผมจะปั้นตัวของ Glass Wonder นะครับเราเนี่ยก็จะมาเลือกตัวของหน้าตารางตรงนี้เป็น Glass Wonder ไปเลยนะครับผมอ่ะอยู่ไหน อยู่นี่นะครับผม ต่อมาเนี่ยพอเรามาเลือกตัวของ recommend ตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่าตัวละครตัวอะไรนะครับที่เหมาะกับการนำมาสืบทอดให้กับ Glass Wonder บ้างนะครับ ถ้าหากเป็น El Condor Plaza นะครับผมจะได้แต้มมา สามสิบห้า แต้ม ถ้าเป็น Special Week จะได้แต้มมา สามสิบเอ็ด แต้ม ถ้าเป็น Okuri Cat จะได้แต้มมา สามสิบ แต้ม ซึ่งแต้มเหล่านี้เนี่ยก็จะบ่งบอกว่าเวลาที่เราเลือกตัวละครเหล่านี้มาเนี่ยมันจะทำให้หนึ่งนะครับผมค่า Affinity ที่เพิ่มขึ้นกับสองนะครับแปลว่าตัวละครเหล่านี้มี skill ต่างๆ หรือว่าความสามารถต่างๆ ที่ส่งต่อมาให้ Card Wonder แล้วเนี่ยมันจะเก่งนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวของตำแหน่ง Legacy หนึ่ง หลังจากนั้นก็มาเลือก Legacy สอง ต่อนะครับ อย่างเช่นใน ไอ ดี เนี่ยผมไม่มี Special Week ผมก็จะเลือกตัวของ Oguri Cap มานะครับ ตัวของค่า Affinity เนี่ยจะเป็น แปดสิบแปด แต้มแล้วนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะสืบทอด สอง ตัวละครนี้มาให้ตัวของ Glass Wonder เนี่ยเราก็ต้องมาทำสองตัวละครนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า เอ้ย ตัวละครตัวไหนนะครับผมที่เราเนี่ยจะสืบทอดความสามารถให้ El Condor Plaza เพื่อที่จะสืบทอดให้กับ Card Wonder แล้วมันจะได้ stat เยอะบ้าง อันดับแรกเลยก็จะมีตัวของ Special Week นะครับผมจะได้ ยี่สิบสาม แต้มเนาะ อันนี้ผมไม่มี ไอ ดี ผมก็จะเลือกเป็นตัวของ Oguri Cap แทนนะครับ หรือจะเลือกเป็นตัวของ Vodka ก็ได้นะครับผม อ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเลือกตัวละครซ้ำกันกับที่เราเนี่ยจะต้องปั้นอย่างเช่นอันตัวที่สองเนี่ยมี Oguri Cap อยู่แล้ว แล้วเราเลือกตัวของ Oguri Cap อีกนะครับผมในตำแหน่งนี้เนี่ยจะทำให้การปั้นของเราเนี่ยจะไม่ยุ่งยากนะครับผมเพราะว่าใช้จำนวนตัวที่น้อยลงนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่อยากจะให้ปั้นจำนวนตัวที่น้อยลงนะครับ แล้วก็ใช้ตัวละครที่แตกต่างกันก็จะเลือกแตกต่างกันก็ได้เนาะอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเลือกเป็นวอดก้าทางนี้ก็จะเลือกเป็นไดวาสกาเลตแทนก็ได้เช่นกันนะครับ ค่า Affinity เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วเนาะ ส่วนฝั่งของ Oguri Cap กันบ้างนะครับ ก็ต้องเลื่อนมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ ตัวอะไรบ้างที่จะสืบทอดให้ตัวของ Oguri Cap เพื่อส่งไปให้ Card Wonder แล้วมี status ที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้เองเนี่ยนะครับผมตัวของวอดก้าเนี่ยมันได้คะแนนเยอะนะครับผมก็เลยจะเลือกเป็นวอดก้าที่เป็นตัวซ้ำกับด้านซ้ายก็ได้เนาะนะฮะตรงนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นตัวซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็เลือกอีกตัวหนึ่งนะครับจะเลือกเป็นไดวาสกาเลตก็ได้เนาะก็เราจะปั้นแค่สองตัวนี้นั่นแหละนะครับผมเพื่อที่จะส่งต่อมาให้สองตัวนี้ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าระดับการสืบทอดเนี่ยก็จะเป็นในระดับสูงสุดแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสอง แต้ม พอเราได้ผังตามนี้มาแล้วนะครับผมและอยากจะปั้นตัวของ Card Wonder เนี่ยเป็นตัววิ่งหลักในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะนำไปเล่นในอนาคตนะครับเราก็จะต้องดูตามผังนี้อย่างเช่น เราเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นมาต้องปั้น Card Wonder นะครับแต่ตัวละครที่เราต้องเริ่มปั้นก่อนเนี่ยก็คือต้องปั้นตัวของวอดก้ากับตัวของไดวาสกาเลตก่อน โดยตัวของวอดก้ากับไดวาสกาเลตเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรมากก็ได้นะครับ เวลาปั้นเนี่ยก็เลือก Legacy เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผมไม่ต้องสนใจเนาะเพราะพอมันเป็นตัวของรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะหยุดที่แค่ตัวของรุ่นก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่สืบทอดมาให้สองตัวละครนี้เนี่ยมันจะไม่ส่งผลนะครับผมมันจะส่งผลแค่ตัวละครที่อยู่ตรงนี้เท่านั้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเวลาที่เราปั้นสองตัวนี้มาเราอาจจะอ้างอิงจากการที่หนึ่งนะครับผมตัวของตัวละครเหล่านี้ ได้ค่า status ที่ต้องการอย่างเช่น อยากได้วอดก้าที่เพิ่ม power สาม ดาว เพิ่ม speed สาม ดาว หรือเพิ่ม stamina สาม ดาวนะครับ หรือ สอง ดาวก็แล้วแต่เนาะ ก็หยุดพอแล้วนะครับ skill ช่างมันนะครับผม กับสองนะครับ ปั้นโดยของไดวาสกาเลตมานะครับผม แล้วก็ส่งต่อให้เอลคอนดอร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ตัวของค่า status เพิ่มเติมมาเพิ่มเติมด้วยใช่ไหม แล้วเราเนี่ยค่อยมาโฟกัสตัวของเอลคอนดอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาตัวของ status หรือนู่นนี่นั่นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมใน สอง ตัวละครนี้เนี่ยก็จะได้ผังเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมาจบตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็มาจบที่กาซอนเดอร์เลยนะครับผมเราก็จะได้ตัวละครตามที่ต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าปั้นได้มาดาวดีๆเนี่ยก็จะส่งทอดความสามารถเหล่านี้แหละมาให้การวันเดอร์ได้นะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะคิดว่าก็คงจะไม่เข้าใจยากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ หลักๆตัวของระบบสืบทอดที่เราควรจะทำความเข้าใจก็จะมีตามนี้แหละนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องลำดับการปั้นด้วยนะครับ หรือว่า skill ต่างๆ ได้มาจากไหนยังไง ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Umamusume Pretty Derby กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน